สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ครับเป็นยามเย็นฮะ ผมอยากจะพักสบายสบายหน่อยครับเลยนึกออกฮะว่ามีสระอยู่หลังบ้านครับ ผมก็เลยครับ อยากจะมานอนชิมบรรยากาศยามเย็นหลังบ้านนะ นอนในสระของผมเนี่ยนะครับผม ส่วนน้องชะโดนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ผมได้คุยกับน้องเขาแล้วนะครับ ว่าผมจะขอยืมสถานที่หน่อยน้องเขาก็พยักหน้าให้ผมนะ
นะคุยกับปลาได้ด้วย
เขาดิ้นแล้วพยักหน้าให้ผมครับผม เขาตอบอย่างนั้นครับ ผมก็เลยจัดการย้ายน้องเขาไปที่สถานที่สำรองก่อนไปที่อนุบาลก่อนนะผม ที่ตรงนี้ก็เลยเป็นที่ของผมชั่วคราวฮะทุกคน วันนี้ผมจะมาพักผ่อนให้สบายแล้วผม จะมานอนในน้ำฮะหรือเสื่อครับผม นี่ฮะ ผมอยากจะพักเต็มที่แล้วฮะ มาครับผม อย่ารอช้าเลยดีกว่าครับ เราไปกันเลยฮะหนึ่งสองสาม อ่า ทีมงานขอหมอนหน่อยครับผม เพื่อนๆรู้จักโนบิตะกันไหมครับผม โนบิตะฮะเป็นเด็กที่นิสัยขี้นอนฮะตอนนี้วิญญาณโนบิตะเข้าสิงผมแล้ว โดเรมอนเรานอนก่อนนะ อืม ไม่ต้องวิญญาณโนบิตะเข้าสิงหรอกครับขนาดผมเองก็ชอบฮะเนี่ยฮะนอนบนน้ำเย็นๆนะผมอ่ะที่บ้านอ่ะผมขอนอนตรงนี้นะอ่ะโอเคครับโอเคครับ โอ้ยเจ็บอ่ะผมจมน้ำ แหมผมล้อเล่นนะผมมีความสุขนะฮะเล่นอยู่คนเดียวฮะเล่นเองตีบทเองครับผม สบายฮะ โอ้โห
ทำอะไรโยนแล้วโยนทำไม
มันอารมณ์ชั่ววูบอะ เลอะหมดเลยโอ้โหหมอนครับ